สวัสดีครับ ผมหมู Sportmag ร้อย ดอท คอม นะครับ วันนี้มานำเสนอ แม็กนะครับขอบ สิบสี่ นะครับ เอาใจคนใช้รถอีโคคาร์กันบ้างนะครับ อ่ารถอีโคคาร์นะครับ ถ้าถ้าไม่อยากไม่อยากใหญ่นะครับ ไม่อยากง่ายๆว่าไม่อยากใหญ่นะครับ อยากใช้ยางเดิมเนี่ยนะครับ ก็มีอีก choice นะครับ คือเปลี่ยนเฉพาะแม็กนะครับ เปลี่ยนแล้วดียังไงคือแม็กเนี่ยมันจะหน้ากว้างกว่าเดิมนะครับแม็กจะหน้ากว้างประมาณ ห้า นิ้ว อ่ายกตัวอย่างอย่างรถอย่างรถยี่ห้อมิลาดนะครับล้อเดิมติดมามันแค่ สี่ นิ้วนะครับ อันนี้จะกว้าง ห้า ห้า นิ้วหรือ ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ทำให้ยางมันหน้ากว้างขึ้น การเกาะตรงตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็สวยแบบเบาๆนะครับ ใช้ยางเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ Inferno นะครับ รุ่น Everest นะครับ ก็เป็นเรียกว่ารุ่นพิมพ์ดียอดนิยมเลยครับ แม็กน้ำหนักเบามากครับ สี่รูร้อยนะครับล้อจะเป็นแนวห้า ห้าก้านนะครับ ห้าก้านแล้วก็มีมีเล่นเส้นแบบ เป็นขยักอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นล้อไม่มีขอบ เวลาใส่ยางนี่วงใหญ่มากนะครับ สีดำกึ่งกึ่งหน้าเงานะครับ แล้วก็มีตัด ตัดแดงที่ที่ข้างใต้ด้วยครับ เพิ่มความเปรี้ยวเฉี่ยว ล้อสวยมากครับ ล้อมีหลายสีนะครับ ถ้าไม่ชอบแดงรุ่นรุ่นตัดเงาก็มีนะครับ สิบสี่นิ้วเนี่ยของเราไม่ผิดหวังเลยเยอะมากครับ มาร้าน Sportmag ร้อยนี่ไม่ต้องผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ของเยอะจริงๆนะครับ ส่วนราคาตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับ วงละ สองพันห้าร้อย ครับ สี่วงหมื่นเดียวนะครับ ถ้ามีรถอีโคคาร์นะครับนิสสันมาร์ชนะครับ มิลาดนะครับอัทาด อยากจะเปลี่ยนแม็ก ใช้ยางเดิมได้เลยนะครับ ราคานี้ติดตั้งให้เสร็จนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ